โอ้ยขึ้นมาถึงแล้วครับ นี่เลยครับดูครับ แผ่นเบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูก้อนน้ำหวานครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับ วันนี้ออกมาสายหน่อยครับ มานั่งดูตัวดอกข้าวโพดทางนี้ครับ มันบินโด่งมาทางนี้เลยตามมานี่ครับ เดี๋ยวเราค้นหาแถวนี้ครับในใน ในบ่อลูกรังนี่ผมดูแล้วครับไม่มีครับเนี่ยตรงรถผมจอดนี่ครับ ดูแล้ว ไม่มีลงตรงนี้ครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปค้นหาผึ้งด้วยกันครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับช่องบ่าวเหนืออินดี้วิถีหากินด้วยครับ หรือพรานทูนครับ <laughs> มีพุ่มไม้อยู่เนี่ยครับพุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูที่พุ่มไม้นี่ครับเผื่อจะเกาะอยู่นี่ครับผมยังไม่ได้เข้าไปดูครับเมื่อกี้ผมเดิน ผมเดินดูตามบ่อลูกรังนี่ครับไม่มีครับ เนี่ยครับบ่อลูกรังลึกๆเนี่ยครับ เดินดูหมดแล้วครับไม่มีครับ เหลือแต่พุ่มไม้ที่ผมบอกเนี่ยครับ พุ่มนู้นก็ไม่มีครับพุ่มนู้นดูแล้วไม่มีครับ เหลือพุ่มเนี้ยครับ อาจจะอยู่นี่ก็ได้ครับปั๊บครับไปด้วยกันครับ ไปลุ้นกันครับ ไม่รู้จะอยู่พุ่มนี้หรือเปล่าครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปบ่อยนะครับไม่ไม่มีคลิปออกทุกวันเหมือนเมื่อก่อนครับเพราะว่า พายุครับ พายุฝนฟ้าคะนองมากครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับเลยไม่ค่อยได้ออก วันนี้อากาศเปิดๆเลยออกมาที่สายสักหน่อยครับ มาเจอดอกข้าวโพดทางนู้นครับเลย ดูตัวบินโด่งเข้ามานี่ครับ โอ้อยู่นี่จริงๆครับท่านผู้ชมครับนู่นครับ ไม่รู้จะเป็นรังหรือยังครับ ลางๆอยู่บนนู้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ โอ้เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวผมสลับเป็นกล้องหลังครับ เนี่ยครับพุ่มไม้นี่ครับอยู่บนนู้นเลยครับมันจะย้อนแสงนะครับ ตรงมือผมชี้เลยครับเดี๋ยว ไปดูทางนี้อีกทีนึงครับ เหมือนจะยังไม่ค่อยเป็นเต็มที่ครับยังไม่ค่อยเป็นรังสักเท่าไหร่ครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องบ่าวเหนืออินดี้วิถีหากินด้วยนะครับ หรือพรานทูนนั่นแหละครับ โอ้หลังใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ บักเอฟเลย โอ้ยังไม่ค่อยเป็นเท่าที่ควรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนู่นครับ โอ้ยสงสัยต้องปล่อยไว้ก่อนแล้วล่ะครับเนี่ยครับ ยาวเหยื่อยเลยครับยาวตามกิ่งครับ หย่อนเล็กน้อยครับ น่าจะกลัวเป็นเชิงกระดาษขาวๆครับคงยังยังไม่ได้ใส่ตัวครับ ก้อนน้ำหวานก็ มีพอสมควรครับแต่ผมว่าจะปล่อยไว้สัก อาทิตย์นึงครับ เพื่อรอให้เป็นเต็มที่ครับ แต่ต้องวัดดวงครับ <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อยู่ก็ไม่ห่างบ้านสักเท่าไหร่ครับแต่พระเซียนผึ้งนี่เยอะมากครับแถวๆนี้ โอ้ยน่าจะเป็นดีๆครับเสียดายครับเดี๋ยวปล่อยไว้สัก ห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์เรามาดูกันใหม่ครับ มันจะมีบินตัวบินมาทางด้านนี้เยอะครับที่ผมดูดอกข้าวโพด แล้วจะมีบินเฉียงๆออกนู่นก็มีครับห่างๆตัวครับเดี๋ยว ผมมองเห็นพุ่มไม้ยอดไม้อยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูพุ่มนู้นครับหลังนี้เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยว อีกสักห้าวันครับห้าวันหรือหนึ่งอาทิตย์ ค่อยค่อยมาดูอีกทีครับว่าจะยังยังเหลือหรือเปล่าครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับ ไปครับกลับรถเดี๋ยวไปดูตรงพุ่มไม้นู่นกันครับ ช่วงช่วงนี้ก็จะห่างหายไปสักนิดครับ เรื่องคลิปเรื่องอะไร ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจรับชมคลิปผมมาตลอดครับ ยังยังยังติดตามก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไปครับเดี๋ยว ไปนู่นกันครับ ไปดูพุ่มพุ่มนู้นครับ มันจะมีพุ่มนู้นอยู่พุ่มนึงครับ อาจจะเกาะนู่นอีกก็ได้ครับเพราะว่าจะบินเฉียงๆไปทางนี้ครับก็มีครับที่ผมดูดอกข้าวโพดครับ บินเฉียงๆมีห่างๆตัวไปทางนู้นครับเราออกนู่น ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงแล้วครับพุ่มที่ผมว่านะครับพุ่มนี้ครับ ต้นนี้เลยครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับเดี๋ยวเรา ไปลุ้นดูด้วยกันครับ อาจจะอยู่แถวนี้สักรังก็ได้ครับมันบินเฉียงๆมาทางด้านนี้ก็มีครับ มีหรือเปล่าเอ่ย ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนครับ โอ้ยมีจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับอยู่ข้างบนนู่นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสลับกล้องกล้องหลังให้ดูครับ อยู่ข้างบนนู่นครับอาจจะไม่ค่อยเห็นก็มันบัง นู่นเลยครับดำๆนู่นเลยครับ มันจะสั่นๆหน่อยนะครับกล้องมันไม่ค่อยแจ่มครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ ข้างบนนู่นเลยครับไม่รู้เป็นรังดีหรือยังครับ อีกมุมนึงครับมัน อืมรังนี้น่าจะหนักกว่ารังนู้นครับ อืม รังนี้หนักกว่าเลยยังไม่เป็นครับยัง น่าจะยังไม่มีอะไรครับรังนี้หนักเลยครับมัน บังครับซูมให้ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ นู่นครับดำๆอยู่ตรงนู้นเลยครับ เนี่ยครับ มันจะดูยากหน่อยครับกล้องมันไม่แจ่มครับเดี๋ยวผมหามุมใหม่ให้ดูครับ อืมรังนี้ หนักกว่ารังเมื่อกี้นี่ครับยังไม่มีอะไรครับนู่นครับแดงๆนู่นนะครับ ไปครับเดี๋ยว ไปหาที่อื่นกันต่อครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้า มารับชมและติดตามคลิปผมตลอดครับขอบคุณครับ